สวัสดีครับเพื่อนๆและแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี มาดูกันเลยทุกคน คือเราคันไม้คันมือแล้วนะทุกคนเราอยากได้2แพ็คเนี่ยทุกคน คือแพ็คนี้แน่นอนมันไม่ได้แพงเนาะแพ็คนี้กับแพ็คนี้นะทุกคน ไม่ใช่สิแพ็คนี้กับแพ็คนี้มาดูกันเลยว่าเราจะได้ไหมนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคนะทุกคนและแล้วเราก็ได้ไปอันนี้มาแล้วทุกคน อันนี้ก็น่าสนใจนะ ผมว่าชิ้นนี้ก็น่าสนใจเดี๋ยวโค้ดดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ เท่าไหร่เอ่ยถ้า 40% โอ้149น่าสนใจจังนะทุกคน เพราะว่าตัดนางฟ้าทั้ง70แล้วก็ ลบเมืองคูณทั้ง40นะทุกคน ผมว่ามันสูงสุดแล้วนะ ปกติมันจะเป็น30 35 40ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่มันจะได้30 38แต่นี่คือ40ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ ส่วนอันนี้ก็ไม่ อันนี้ก็ไม่ แต่ว่าการ์ดเราจะค่อยไปอ่านความสามารถนะ คือเว้นเนี้ยเราจะแค่มาเปิดการ์ดอย่างเดียว เปิดไอ้ของที่เรา คันไม้คันมือนั่นแหละทุกคน บอกเลยช่องนี้ โหแม่นซะด้วยแต่นี้ได้ทั้ง3อย่างเลย ถ้ามัน50เพชรนี่มันไม่ได้แบบนี้เราเชื่อไหม โอเค เรามาเปิดกันเลยไหม อันนี้คืออะไรอะ เป็ดเหรอ อ๋อ ถ้าเราสะสม ถ้าเกิดเราสะสมตั้ง4ไปเราก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะเนี่ย มีโอกาสได้ล็อกเมืองคูณเหมือนกันนะทุกคน เอาไว้ใส่กับโครคือโหด โอ้โห ในนี้มีมันวอนด้วยเหรอ เชื่อไหม จะได้พวกนี้แหละ ได้ลิทแมนแน่นอน โอ้อีโวดาไกอาอีโวจักรพรรดิ อยากได้ตัวไหน3ตัวนี้ได้ทุกตัวเลยทุกคน ตั้งแต่ อีโวเพรสติเดตอีโวมันวอนหรืออีโวพระไพมณีนะ3ตัวนี้ได้ทุกตัว ส่วนฮิลดาก็ได้อยู่นะ ส่วนอีโวจักรพรรดิยอมราก็ได้อยู่ถ้าได้อีโวดาร์กไกอาก็ได้ ตั้งแต่อีโว ดาร์กไกอานี่มาได้นะ ยกเว้นตัวซ้ำนะทุกคน น่าสนใจอยู่นะชิ้นนี้ โอเคแล้วก็อะไรอีกนี่จะได้อะไรบ้างอ๋อ แบบเลือกนะทุกคน เมื่อสะสมอ๋อเมื่อแค่2อันเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะทุกคน เราไปเปิดแพ็กการ์ดก่อนนะ นี่ทุกคนเปิดจี้ก่อนไหม เปิดจี้ก่อนก็ได้คันไม้คันมือ เอาเลย ลดตั้ง 90% เนี่ย โอ้โห มันเคยโหดนะทุกคนจี้ชิ้นนี้แต่ตอนนี้ไม่แล้วทุกคน ตอนนี้ไม่เห็นใครใช้แล้วนะทุกคนแต่ว่าเมื่อก่อนมันเคยโหดจริงๆไม่เป็นไรมาดู3ดาวคืออะไร อันนี้เรามีแล้วเราไม่อยากได้ทุกคนเราอยากได้อันใหม่นะ ชิ้นที่2สิ อันนี้เราก็มีแล้วนะ นี่เราก็มีแล้วโหแม้แต่อันเดิมๆนี่นะ เดทไม่แน่ใจไม่ใช่ดิ ทำไมมาแต่ซ้ำๆเนี่ยไม่เข้าใจเลย นาเดียน่าจะมาใหม่นะ พูดถึงแล้วมา2เลยทีนี้ ทำไมมาแต่ซ้ำๆเนี่ย นี่ก็มาแล้ว อันนี้ก็ไม่น่าจะมี หุ่นมันจะมีแล้วนะ อีเวนต์เผาเงินทุกคน เงินเข้าบัญชีมาไม่โอ้อันนี้เหมือนอันมันจะมาใหม่นะ มูฮุน อันนี้เหมือนจะมาใหม่หรือเปล่า1ดาวมีอะไรบ้าง โอ้อันนั้นเหมือนจะมาใหม่นะ อาสลันสีขาวนั้นมันจะมาใหม่ ซีโร่ ฮิลด้า ตอนนี้ไม่รู้ว่าอันไหนใหม่อันไหนเก่าแล้วนะทุกคน เจ้าชายหลุย อากอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะ ตรงนี้ ไม่มีอะไรเต็มเลยใช่ไหม กูว่าแล้วอ๋ออันนี้เต็มอย่างนั้นก็เต็มอันนี้อันหนึ่ง โอเคทุกคนเราเปิด ขอไนกี้นะทุกคนตำนาน อีโวพริวตำนานพริว มูนไลท์จินนี่ก็พอได้อยู่นะ ยุนลำไม่เอานะทุกคน มีเมียนก็ไม่เอานะ สิ่งที่อยากได้ก็มี วินเทอร์เอา วินเทอร์ไนกี้ เกรต้าเอาวินเทอร์ไนกี้เกรต้ามาดูกันเลย วินเทอร์ไนกี้เกรต้า โคไนกี้เป็นอันดับแรกเลยไหม ไนกี้มาเถอะพี่ไนกี้ของโอ้โหกากสุด ไม่น่ามาเลย อันนี้เราจะทำเป็นคลิปที่2นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามนะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปดีทำไมถึงผม ไม่เปิดทีเดียวเลยก็เพราะว่าเนื่องจากว่ามันเป็น EP ที่18ใช่ไหมเราจะทำเป็น EP นะทุกคน เพราะว่าEP นี้จะพิเศษหน่อย EP 8เนี่ยก็คือเราจะมี G base ด้วยนะ แล้วก็ 3 ใบบวกกับไอตัวนี้อีก1ใบทุกคน ตัวไหน นี่อีก1ใบนะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับเรานะ บายบายไปละ